วันนี้พามาชม ต้นเชอรี่ ตอนนี้ผลก็ สุกแล้ว นะครับ ก็มีบางส่วนที่จะมี กระแตนะครับมากินผล ลูกเชอรี่นะฮะ ผลค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ น่ารับประทานมากๆเลย บรรยากาศช่วงเช้าก็ ครึ้ม ฝนนะครับผม เมื่อคืนก็ฝนก็ตกด้วย ช่วงเช้าก็เลยไม่ค่อยมีแดดนะครับ นี่ครับผม ผลค่อนข้างที่จะ สุกสีแดงน่ากินมากเลยครับ ในส่วนของบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น ต้นสักนะครับที่นำมาปลูกได้ประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็ รดน้ำวันเว้นวันนะฮะ ก็ไม่ได้รดทุกวันเพื่อว่าจะประหยัดน้ำในส่วนหนึ่งเพราะเรา ก็ยังไม่ได้ นำน้ำจากสระ นำมาใช้นะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาฝนก็ ไม่ได้ตกนะครับก็เลยต้องใช้น้ำประปาในการรดต้นไม้ เพื่อการมันตายนะครับผม ตรงนี้ว่าเวลา เพียงแค่ฝนไม่ตกแค่ 2-3 วันนี้ก็ คือต้นไม้ก็เกิดอาการแย่แล้วนะครับเพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงมากๆแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกก็เลย ต้นไม้เลยได้น้ำได้อย่างชุ่มชื้นหน่อยนะครับ ก็จะมี พยุงกับไม้ กับต้นสักนะครับที่เรานำมาปลูกไว้ต้นไม้นี่คือเราไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็ ไปขอรับ ศูนย์เพาะพันธุ์ต้นกล้านะครับ มานะฮะ เขาก็ให้คนละ200ต้นนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะ มีอยู่4รายการนะครับบนต้นไม้ก็จะมี อย่างพยุงเนี่ยให้50ต้นนะครับแล้วก็ ไม้สักต้นสักนี่ก็ให้50ต้นนะครับผม ไอ้ต้นพยุงนะครับ แล้วก็ มีไผ่สางหม่นมาด้วยนะครับผมไผ่สางหม่นก็50ต้นนะครับผม ก็เราก็จะรดน้ำวันเว้นวันนะฮะเพราะว่า แต่ใช้น้ำประปาทุกวันมันก็ค่อนข้างที่จะ เปลืองค่าน้ำเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ปลูกค่อนข้างที่จะถี่กันนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะรอดนะครับ นี่ครับผม ก็จะตายไม่กี่ต้นเองนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นต้นพยุงนะครับผม บริเวณส่วนของท้ายที่ก็จะ เป็นต้นไผ่นะครับก็ เป็นไผ่สามหมงที่เราปลูก ก่อน ต้นสักกับต้นพยุงนะครับผม ก็ได้ประมาณเกือบ3 สัปดาห์แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรอดเหมือนกันครับผม อันนี้คือไผ่สางหม่นนะครับผม ถ้าไผ่สางหม่นถ้าเราสั่งซื้อเขาค่อนข้างที่จะ น่าจะราคาแพงนะครับผมต้นประมาณนี้น่าจะ กี่บาทผมก็ไม่แน่ไม่ทราบน่าจะตีประมาณ15 บาทหรือ25 บาทหรือเปล่านะครับต่อต้นนะฮะ ตอนนี้เราได้มาฟรีนะครับผม ทุกที่ทุกจังหวัดครับก็จะมีศูนย์เพาะพันธุ์ต้นกล้านะครับผม ไว้แจกจ่ายประชาชนนะครับ คนที่สนใจที่จะปลูกต้นไม้ก็ลองไปติดต่อ ศูนย์เพาะชำต้นกล้า ในแต่ละจังหวัดของท่านที่ท่านอยู่นะครับผม นี่ครับผมไผ่สังหม่นนะฮะ ตรงบริเวณขอบสระนี้ผมก็ได้ทำการ ปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับผมก็กัน ตลิ่งพังนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะช่วยได้มากน้อยเพียงใดนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ มันเป็นหน้าฝนแล้วนะครับผมก็ตลิ่งก็พังไป พอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าหญ้าแฝกนี้จะ โตทันหรือเปล่านะครับ ที่จะป้องกันไม่ให้ สระ พังลงอีกนะครับผม ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ อนาคตค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่า สระนี้ยังไงให้มันมีความ ยั่งยืนแล้วก็แข็งแรงกว่านี้นะครับผมก็คงต้องขยายสระนะครับ